เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ตอนนี้ทุกคนกำลังรับชม Cyberpunk 2077 ใน part ที่ 2 มา เนื่องจากใน part ที่แล้วเรามาที่ Night City แล้วก็ล่วงเลยเวลามาใน 6 เดือนเราถูกมันในงานว่าจ้างมาหาเด็กสาวหรืออะไรสักอย่างไม่รู้ที่นี่ รู้แค่นั้นแหละตอนนี้ โอเคมา อาวุธอ่ะมีอื่นอีกไหมอันนี้มืออาวุธไม่ ให้เรากดเองเหรอ อ๋อ ไอ้บล็อกนะบล็อกนะเอาเล็กจิบ รับสายวะมีคนโทรเข้าใครกันเอา
Sandra Dorset,
เป้าหมายคือ เซนด้าคอนเซปต์ไบโอมอนของ
got flat went mute a couple hours back.
เป้าหมายขาดการติดต่อไป
Suspected a
เอาชิบหายแล้ว
Target could have possibly flatlined already.
เป้าหมายของ เป้าหมายอาจจะตายไปแล้วก็ได้ไม่แน่ใจว่าใน
Not sure you
Time, Bug.
เรามาทันหน้าบัก
Sure you're on
เราคือทีมใช่เธออาจจะอยู่แค่ปลายสายแต่เธอก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของทีมเราเหมือนกันนะ
Squad.
ทีมเหรอ
Charming.
ดีเหลือเกิน ใจเย็นหน่อย สิใจเย็นหน่อยสิวะทั้งสองคนเลยเราใกล้ถึงแล้วใช่บัก
Calm the hell down, of you. Almost there.
เธอตั้งใจหน่อย อีกนานไหมเนี่ยสูงขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วคือผมยิงปืนไม่แม่นไง โอ้มีของแหละ มันเอ้ยไม่เห็นนะนะ โอ้ได้เข้ามาไม่ใกล้ไม่เห็นนะเนี่ย เฮ้ย อะไร เข้ามาไม่ใกล้ไม่เห็นกำลังมองหาหมายเลข
Looking for 1237. Target should be inside, but I can't verify
อะไรสักอย่างเป้าหมายคงอยู่ข้างในแต่ฉันไม่สามารถตรวจสอบไบ โอมอนได้
Fingers crossed it's not too late.
หวังว่าคงจะไม่สายเกินไป เ ฮ้ย
This is life or death shit.
เข้าไป
Hurry.
ไอ้อ้วนไม่ใช่ ไอ้อ้วนไอ้แว่น
Try to open the door. Think you can trip it on your own?
คิดว่าจะเปิดมันด้วยตัวมันไหวไหม ไอ้อ้วนเหมือนเรียกตัวเองไอ้อ้วนเนี่ย กดแท็บ เปิดประตู เปิดประตู
No profile.
หมอบไว้ ไม่หมอบของใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย
Are we fucking late? Is that her?
นี่เราช้าไปเหรอเนี่ยนั่นหล่อนเหรอเป้าหมายของเรา เอา
Sandra Dorset's protected under Echelon 2 Corporal Immunity.
เซนด้า คอนเซนอยู่ภายใต้ การคุ้มครององค์กรอิสระเอ้ยอิสลอนที่ 2 เธอน่ะของดี
This one's packed black market Zetatech repos.
อันนี้มีเยอะแยะตามตลาด มือ เซนดันเทค
Typical back alley fix-ups.
ซ้อมโดยแกพวก กระจอกปลายแถว
Not our lucky girl.
ไม่ใช่สาว น้อยผู้โชคดีของเราหากันเถอะ
Let's keep looking.
สาวน้อยผู้โชคดี อันนี้เหรอ
Mira,
วีดูนั่น ระวังด้วย
Hell's ahead.
มีไอ้โง่อยู่ข้างหน้า
Quiet, V.
อย่าให้มันส่งเสียงนะวี อย่าให้มันส่งเสียง
Steps
ได้อย่าให้มันส่งเสียงได้จ้า อย่าให้มันส่งเสียง ฆ่าแม่งเลย วู้
Nice.
Couldn't have done that better myself.
เยี่ยมไม่ใช่ทำเองคงไม่แจ่มขนาดนี้ ไม่มีอะไรเก็บนะ โอเคปะนั่งย่อ โอเค อ่านข้อความอะไรวะ โอ้ยาวไม่เอาไม่อ่าน โอ้ ยาวเกิน
On your toes. More bodies incoming.
เตรียมตัว ให้ดีมีเยอะกำลังมาพวกโอ้โห
They're almost done.
Reapers.
จัดการพวกริปเปอร์ให้หมด เฮวี
Coming.
พวกมันมากันแล้ว
Wait for your chance.
Need to find a signal.
รอจังหวะดีๆ จากนั้นก็ติดหัวมันซะ
Score big on that Primas chrome she's got.
รอจังหวะหน้าเงินดินอะไรแป๊บนึง มีบทพูดด้วยเหรอ อ่ะ เอาไงดีวะ รอจังหวะดีๆ คงต้องมาฝั่งนี้ใช่ไหม มีของให้เก็บ เก็บให้หมด โอ้ยหิวตก
On this.
โอ้หาเอ้ย มากันเยอะยิ่งกว่าแมลงอีก เรารอแล้วมองหาทางหนีกันดีกว่า
Plan a spree. Take one down.
เอาสักตัว
Real quiet.
เงียบๆไว้นะ สักตัว
The one closest.
จากการตัวที่ใกล้ที่สุดล่ะ
Stick 'em.
รอแม่งเลย รอแม่ง รอแม่ง เยี่ยม เก็บของ โอ้รูดลงหมดตายสนิทแต่อาจจะมีอีก
The last of them. Move on. Move up.
ไปต่อ โอ้ มีของแหละ ง่ะได้รับไอเทมใหม่ ไอเทมใหม่เหรอ เอาเลือกไงอะ เสียงเพลงมันดังจัง เสียงเพลงมันดังจัง โอ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น อยากได้ปืนเก็บเสียงอะ
Calm. Or they'll spot us.
ตรงนั้นมีอยู่หนึ่งตัว โอ้ยตกใจอีบ้าเลย อยู่ดีก็มา อยากไปคุยเอา คุยกับลากมะม่วงไหมล่ะ ลากมะม่วงฆ่าแม่ง รอบเลน เราสายสเตลอยู่แล้วเพื่อน ของบานเลย แต่ไม่รู้ยังไม่ใช้ทำอะไรยังไม่แน่ใจเหมือนกัน มันสแกนไม่ได้เหมือนไอเนี่ย Watch Dogs ก็ดิ ก็เลยไม่รู้ว่ามันมีของตรงไหนก็เลยไม่รู้ว่ามันมีของตรงไหนบ้าง ของเยอะมากเลยอะไร ง่ะมียาให้เก็บ โอ้โห ตาเริ่มมึนแล้วเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเก็บไม่ได้ เล่นเกม FPS จะปวดตาตลอด เหมือนมึนๆ อยากลองดีปะอยากลองดีไหมตาย ฆ่าแม่งเมื่อเอาไม่ได้
Don't see any movement on the sensors.
กดผิด มันมีการเคลื่อนไหวบนเซนเตอร์ ดูเหมือนพวกคุณจะจัดการพวกนั้นได้แล้วนะ
You're clear to go.
เวรเป้าหมายของเราหายไปไหนเนี่ย
Look around. Gotta be there somewhere.
ดูให้ทั่วต้องอยู่ตรงไหนสักที่เนี่ย
Cleaned up.
โอ้ เหมือนจะอ้วกเลย โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะขอใหม่แป๊บนึงนะขอใหม่ ขอใหม่เมื่อกี้ โอ้ยสุดยอดวิ่งนะกดซี เจอของแจ่มเขาให้
Mommy,
ว้าวเจ๊บอกเลยว่าเราย่องเนียนแบบนั้นได้นะ
And it's not my favorite way
จริงๆก็ไม่ใช่แนวฉันหรอกแต่ช่วยไม่ได้เลยนะ
but anyway.
โอ้ยออกมาข้างนอกแล้ว โอ้โลกอนาคตไซเบอร์พัง มีของให้เก็บเปล่า ไม่มีนะ วิ่งเข้าไปได้วะโอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันเหมือนเดินได้เลยนะโถ่เอ้ย เก็บของเก็บของเก็บของ เก็บของ
Oh, mommy.
เอาเจ๊
We could be that sneaky.
มาบ ทเดิมบทเดิมบทเดิม
And it's not my favorite way to roll.
จริงๆก็ไม่ใช่นะเอาแจ็คกี้
Anyway.
แต่ช่วยชิบหายแล้ว เก็บดิ เมื่อกี้มันเดินได้โอ้ยของ เอาจริงนะถ้าทุกคนจะอ้วกก็บอกผมนะ ว่าผมจะอ้วกแล้วเนี่ยตรงนี้มันไปได้อะเหมือนมันมีลูกศรอะ โอ้ นี่ไง เนี่ยมันมีลูกศรเหมือนมันไปได้อะ ไปได้ปะวะ นั่นอะตรงนั้นอะ ลองดูนะเอาเดี๋ยวกด X โอ้ ไปได้ปะวะ เอาไม่ไปดีกว่า เราไม่เสี่ยงดีกว่า หรือว่าไปได้โอ้ช่างมันเถอะพื้นที่ศัตรูไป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  แจ็คกี้มาแล้ว เอา คุณพระเจ้าช่วย เช็คล่าง นี่ใช่ไหมวะที่เราตามหาใช่ว่าเราได้ตัวเป้าหมายของเราแล้ว
We make it? She alive?
ได้แล้วเหรอหล่อนยังมีชีวิตอยู่ไหมกำลัง จะรู้เดี๋ยวนี้แหละ
V, jack into her biomon. Need to know.
วีเชื่อมต่อเขาไปยังไบโอมอนของหล่อนนะ โอ เค
Checking in.
This does
ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
good.
เชื่อมตายวะแต่เหมือนจะยังไม่ตายนะ แหกไบโอมอนมอนิเตอร์
Sandra Dorset, entry 570442.
เซนด้าคอนเซ็ปต์ ทอร่าทีมแพทิ นัม
Trauma Team Platinum.
Platinum.
แพทินัมเหรอ ชิบหายแล้ว
Trauma should have swooped in
แค่แม่สาวนี่จาม
sneezed.
พวกเทเลมาคงบุกมา
Guessing they jammed the transmitter sig.
แล้ว เดี๋ยวว่าพวกมันคง กวนสัญญาณไว้
Looking at a hacked biomon,
เราดูไบโอมอนที่แฮกมาสิและกำหนดค่าเฟิร์มเวกไอ้โอ้ย
neurovirus.
You ain't seen
หาไอ้บักทีบักเธอไม่ได้เห็นกับตานี่
place. Ice.
มีทั้งอ่างน้ำน้ำแข็งตะขอกับมีดบังตอเลยนะ
Scott Muncher's
การแฮกของสกอตมันเชอร์เหรอ
Right idea. Check her neural.
รายการแหละลองดู
Find the shard.
นิวลูพอนของหล่อนสิเจอชิปมันเหรอเจอชิปโอ๊ยดึงออกมา แล้ว ต้องเป็น
Found the shard.
เจอชิปแล้วกำลังดึงออก
Removing the...
Check the biomon.
ตรวจสอบไบโอมอนสิมีอะไรเปลี่ยนไปไหมสวัสดีแซนด้าหารู้สึกตัวอยู่เปลี่ยนเป็นรูปแบบฟื้นฟูเดี๋ยวนี้ ส่งหน่วยอพยพฉุกเฉินไปแล้วและจะไปพิกัดของคุณในอีก180 วินาที
Biomon claims trauma will be here in 3 minutes.
ไบโอมอนยืนยัน พวกทอมาโอ้ยอ่านไม่ทัน แผนการครับพี่แม่ของคุณทำการควบคุม 90% ของการใช้จ่าย ถอน้อยผู้น่าสงสาร พอหล่อนขึ้นจากน้ำแข็งนั่นก่อนเถอะ ระบบ แม่งเอ้ย
Flatline it!
หัวใจไม่เต้นนี่
V, need to know what's going on.
Jackie, air hypo!
แจ็คกี้เครื่องจอดลมเวได้แย่เลยล่ะ
Chica!
รับนะยายีแล้วจะ เมื่อกี้จะพูดว่ารับนะยานี่
I think.
ฉันว่าให้ตายสิ
Shit, it worked!
ได้ผลฮะ
Fuera, chica!
ออกไป เร็ว
Get her outside!
ยาหยีพาหล่อนออกไปใครเป็นยาหยีของแกไม่ทราบไม่มีอะไรให้เก็บเนาะ โอ้เดี๋ยว
Scav rats abandoning ship.
พวกสกาเพ่นกันแล้ว
Must have seen trauma.
มันสายทีมทอ มา
Decided to cut their losses.
ยอมแพ้แล้วล่ะ ออกไปสิไปไงเอาทางนี้เหรอ
Fuera, get her out.
ข้างนอกพาหล่อนไปที่ระเบียง
Terrace.
ลงล่างเหรอ แจ็คกี้เอา อย่าบอกนะ เรียบร้อยเตรียมตัวให้พร้อม โอ้ยเดี๋ยว ชิบหาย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 เอ้ยหลบไปดิ ผมเปล่าครับ ผมมาช่วยเขาไม่มีอะไร วางผู้ป่วยลงกับพื้นก่อนได้ครับได้ ผมไม่ได้ทำนะ ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำผมมาช่วยเขา ถอยออกไป5 9โอ้ยก็ถอยจะถอยอยู่ จะถอยอยู่ไงไม่ต้องโอ้ไม่ต้องเอาปืนจ่อก็ได้อะ อยู่ในการควบคุมผู้ป่วยปลอดภัยดี หลบปืนก่อน กำลังฉีดยาโอ้ไกลอ่านไม่ทันโอ้ยอ่านไม่เห็นไฟโออะไรเนี่ยคำยากๆเต็มไปหมด รู้สึกว่าฉีดยาอะไรเข้าไปก็ไม่รู้ ไปแล้วอะ เข้าไปเร็วอะ แล้วเราไงต่อ คุยกับแจ็คกี้
Let's get out of here.
รีบไปจากที่นี่กันเถอะ
Elevator gets us to
ลิฟต์จะพาเราไปที่รถได้จ้ะ
Good work. Shit show's over.
ทำได้ดีละครลิงจบอะไร
Cutting my wires now. See you in the near future.
ละครลิงจบแล้วตัดสายแล้วนะไว้เจอกันใหม่คราวหน้า
Listen, Chica, I got this thing.
ตอนนั้นน้อง หนู
Mind if I borrow your wheels?
ฉันมีแผนว่าจะว่าอะไรนะอะไรอ่านไม่ทันนะ
Got a date with Misty.
ฉันมีเดทกับมิตตี้แต่จะให้นั่งรถไฟไปคง ไม่ดีแน่
How's that gonna look for me?
แบบนั้นมิตตี้จะมองฉันยังไง
Won't leave you hanging, Jack.
ไปปล่อยพวกนายพลาด โอกาสนี้หรอกแต่อย่าขอบ่อยล่ะ
Don't get used to it.
Saving my ass, V.
ขอบใจมากวี
Thank you.
ขอบใจจริง ๆงั้นให้ฉันพาเธอไปด้วยนะ
How about I drive you
She's all yours.
เอาไปเลยแค่นี้ฉันก็เหนื่อยพอแล้ว
I'm beat as it is.
Oh, almost forgot.
อ๋อเกือบลืมไปโทรหาวาคาโก้ด้วยนะ
Should get Wakako a call. Tell her the job's done.
บอกเธอว่างานเสร็จแล้วเนี่ยขอซับช้าๆแบบเนี้ยไม่ได้เหรอซับมันเร็วเกิน โอเคเปิดโทรศัพท์ โทรหาวัดโก้ คาวาโก้ โอโกโก้ไอแฮม วีเป็นยังไงบ้าง
How did it go? Client?
ลูกค้าของเรามีชีวิตรอดปลอดภัยดีไหม ก็ยังหายใจแหละ
Well, she's alive and well.
หลอนก็ยังหายใจแหละ
We agreed, isn't it?
เราตกลงกันแค่นั้นไม่ใช่หรือไง
Splendid. You're paid.
เยี่ยมเลย ฉันเตรียมเงินไว้ให้ แล้ว เข้ามา
Ready to come and grab whenever you like, right away.
รับเมื่อไหร่ก็ได้ ตอนนี้ยังได้ แต่ฉันคิดว่าคุณคงอยากกลับบ้านอย่างเดียว ใช่ไหม
I guess home is the only place you wish to be now. The NCPD has surrounded Watson.
NCPD ล้อมพื้นที่วัดสันไว้แล้ว
That district is closed.
พื้นที่นั้นปิดตายถ้าอยากจะ
If you're to make it past the cordon, you must move fast.
ผ่าวงล้อมไปได้คุณ ต้องรีบแล้ว
Thanks for the heads up.
ขอบคุณที่ เตือน
Swing by to see you later.
ไว้เจอกันนะ
Word's out the NCPD's gonna put Watson on lockdown.
นี่เขาว่า NCPD ปิดพื้นที่วัดสันชิบ
If I'm gonna sleep in my own bed tonight, I better put in fit.
หายแล้วเดี๋ยวไปซื้อ ของตกแต่งแต่งหน้ายังไงเล่า
Leave it to me, chica.
ไม่ต้องห่วงนะ หนู
I'm driving.
เอาฉันขับเองเอาได้จ้า ขับเองเหรอ ไปเลย แจ็คกี้ แจ็คกี้ชาน เอาไปสิ ไปสิ อ๋อ โอเค โอเค เรามันเปิดประตูนี่เอง ขับนิ่มจัง เย่ เพลง โอ้เจ๊หวังว่ามันคงไม่ติดลิขสิทธิ์เพราะเราตั้งค่าแล้วใช่ไหมใช่ป่าวะ โอเคเปิดละโอเคโอเคเปิดละฉันจะชอบไนท์ซิตี้เหมือนกัน นะ
City like any other.
ก็เหมือนเมืองอื่นนั่นแหละ แต่ใหญ่กว่า
Bigger.
Nah, chica.
ไม่ล่ะนางหนูเมืองนี้ไม่เหมือนเมืองอื่นนะ
Morgan Blackhand.
มอร์แกนแบ็คแฮนด์แอนดรูเวแลนด์อดัมสแมชเชอร์
Legends are born here.
นี่คือถิ่นกำเนิดตำนาน โอ้ย สุดยอดใหญ่มาก ไอ้ตายฉันหิวเหลือเกินไปหาอะไรกินกันหน่อยไหมล่ะ
Starving. Tight bite.
Jackie, they're locking down Watson, remember?
แจ็ค กี้ ตำรวจปิดถนนเวสสันไว้แล้วนะแม่งลืมไปเลย ปิดเวสสันอย่างนี้แล้วผมจะไปซื้อครีมได้ยังไงว่าแล้วเชียวมีรถตู้จี้ตูดเรา ตามหลังมาติดๆไอ้ตายดิวีฉันไม่ชอบเลยวีไม่ชอบแม้แต่น้อยไม่ชอบไม่ชอบไม่เคยชอบโอ๊ยอย่าขยับ
I don't like
Drive, Jackie!
ขับไปดิแจ็คกี้แจ็คกี้ขับไป
Can't keep her steady!
โอ้เดี๋ยวมันเหมือนก้อนน้ำมันเลยทำไมมันเหมือนก้อนน้ำมันเลยเอ้ยโอ้ยเดี๋ยว มันเหมือนก้อนน้ำมันเลย เอา เวนโทษที ยิงคนขับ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 ตัวใส่ฮา ยิงคนขับยิงคนขับยิงคนขับโดนดิ ไม่เข้าเหรอ แม่งเอ้ย วู้
Scratched your baby up pretty bad.
เมื่อกี้ มันลดกลายเป็นก้อนที่น้ำมันอ่ะ
It's okay.
ทำไมอ่ะ
It can wait.
เอาเดี๋ยวซับไม่ขึ้น
Focus on getting home.
ซับ ชิบหายแล้วซับไม่ขึ้น แล้วเอาไงทีนี้ เอา โอ้ อะไร เสียงอะไร เอา มันปิดถนนวัดสันแล้วนี่
Damn.
โอ้ยตำรวจ
All the stops.
ผมเปล่าทำอะไรนะครับ โอ้โหเป็นก้อนน้ำมันเชีย โอ้ยก้อน น้ำมัน
Is on lockdown to further notice.
ตอนนี้เราปิดพื้นที่วัดสัน ทั้งหมดจนกว่าจะมีประกาศใหม่เป็นมาตรการ
Necessary security measures.
Officer,
ความรักษาความปลอดภัยนะ
damn, are we ever lucky we ran into
คุณตำรวจ ครับ ให้ตายแล้วโชคดีเหลือเกินที่ได้เจอคุณ
Really? What did that make you
เหรอ ทำอะไร อะไรที่สำคัญขนาดนั้นล่ะ แรมไม่โห
Heart of gold?
แฮกไม่ได้จิตใจไงครับ
Only somebody with a heart of gold can understand just
คงมีแค่คนที่ใจ งามอย่างคุณเท่านั้นแหละที่จะเข้าใจแค่ไหนว่าผมต้องกลับไปหาสาวของผมอะนะ
Your girl?
สาว ของนาย
Uh-huh.
ใช่แล้ว
Gonna be worried sick.
เธอคงเป็นห่วงแท้ถ้าผมหาย ไป
I mean, I'm trying to be a stand-up guy.
คือแบบ ผมแค่อยากเป็นผู้ชายที่ดีไง
Giving me a chance.
อุตส่าห์ให้โอกาสผม
Waiting.
รอผมอยู่แบบนี้
That's a shame.
แบบนั้นคงแย่ ไม่ตอบดีกว่า
Let them through.
ให้พวกนั้น ผ่านไปแต่ให้เป็นคันสุดท้าย
But they're the last. Okay,
ขอบคุณ ครับโอเคไปได้แล้ว
on your way.
You have a good evening now, officer.
ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับคุณตำรวจ นี่ เมื่อกี้อยากจะแฮกมันมากเลยจริงๆ ทำตัวดีๆก็เป็นนี่
So you can be nice when you feel like it.
When am I not nice?
แล้วฉันเคยทำตัวไม่ดีตอนไหนบ้างล่ะ
Always.
I'm always never not nice.
ก็ ตลอดเวลานั่น แหละ ฉันไม่เคยทำตัวไม่ดีเลยนะ แล้วเราจะถึงเมื่อไหร่เนี่ยไกลขนาดนั้นเชียร์ ผมอยากขับเองมากกว่ามันดูใหญ่มากเลย โอ้ อยากมีคอมใหม่แบบสเปคแรงเลยแรงๆเลยอยากเห็นภาพสวยๆของเขาบ้างไอ้พวกเกมอย่างเงี้ย เฮ้ย โอ้เดี๋ยวมัน moonwalk อ่ะเดี๋ยวอะไร ออกจากถนนเดี๋ยวนี้ เร็วเข้าฉันไม่ว่างทั้งวันนะ
Check it out, B.
เฮ้ยวีดูนั่นนี่แย่แล้ว เวนเอ้ยพวกมันอยู่ที่นี่ยิงสิ โอ้ยโอ้ย พวกนั้นซวยแล้ว
They don't look like your average.
ดูเหมือนไม่ใช่พวกกระจอกทั่วๆไปเลย
This ain't your average badges.
เพราะพวกมันไม่ใช่ตำรวจธรรมดานะสิ
Max Tac.
นั่นคือแม็กแท็กนักล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารของพวกเรา
NCPD Apex Predators.
NCPD
MTAC rolls in when things fly out of hand.
พวกมันออกจะลุยตอนที่สามารถสถานการณ์ควบคุมไม่ได้ไอ้พวกข้างนอกนั่นแหละก็แค่ขนมเอาไว้เคี้ยวเล่นแค่นั้น
Snack.
เอาแล้วรถพังโชว์จบแล้วไอ้พวกนั้นหาเรื่องเอง
Bastards.
โอเคจ้าไปก็ได้จ้า ว่าแหละเมื่อกี้มึงทำลายรถเขาเลยเหรอ โหดขนาดนั้นเชียร์ เฮ้ยมีของจอดไปก่อนมีของ มีไอคอนมาไม่รู้มันคืออะไร ว่าแต่มันจะไปไหนกันเนี่ย ทำไมเนี่ยคุณเรียบร้อยเกือบถึงบ้านเธอแล้ว
What about you?
แล้วนายล่ะคงไม่กลับเฮวูดไม่ทันแล้วนะ
Chill, V.
ไม่ต้องกังวลวี คนนั้นต้องปล่อยฉันไปแน่นายแน่ใจเหรอแน่ใจสิเดี๋ยวฉันจะสวมบทแจ็คกี้ใจงามอีกแหละ แจ็คกี้ใจงาม บ้านเราแล้วจ้า ไซเบอร์พังจริงๆ ถ้าคนเรามีมีของ มีอะไรอุปกรณ์เป็นหุ่นยนต์ทั้งตัวก็เหมือนมีชีวิตเป็นอมตะเลยนะ งั้นฝันดีนะ
Tell Miss I said hi.
จ้า ฝากฟักทายมิตตี้ด้วยล่ะ
Hello.
ได้ไว้เจอกัน แต่ก่อนอื่นนะ เจอของอ๋อ ของใช่ไหมเก็บแล้ว โอเค ถึงบ้านแล้ว บ้านเรา กด แกนอพาร์ตเมนต์ สวัสดียามเย็นไนท์ซิตี้แขกรับเชิญคนแรกของคืนนี้คือประธานแห่งศาสนาเอาชิบหายฉันลืมไปเลยว่าเน็ตแลนเดอร์ที่ฉันรู้จักคนหนึ่งมีบางอย่างที่อะไรนะ กำลังส่งรายละเอียดไป เอารับไม่ขึ้นอ่ะ รับไม่ขึ้น เอา รับไม่ขึ้น เอา ออกไงอ่ะตอนนี้เราพูดถึงอวัยวะเพศปลุกอ๋อโอเคเราไม่ยุ่งเรื่องนี้เราไม่ยุ่งเรื่องนี้ เดี๋ยวมาติดเหลืองเราจะไม่ยุ่ง เฮ้ยทำอะไรกันนะ เฮ้ย
Busted again.
เฮ้ย
Third time.
เฮ้ยเก็บดิ
Paid to get it fixed the last
เก็บ
Gotta be some kind of scam.
เก็บ
Gonna have a word with the
นะ
Oh yeah.
เดี๋ยวดิ มันไม่เก็บอ่ะ โอ้โหว่าแต่นี่มันชุดลิซ่าปะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เปิดจ้า ถึงบ้านแล้ว ไหนดูซิ ไม่ได้เจอหน้าตาเราเป็นไงไอ้เท่เหมือนเดิมเลย ยิ้มยิ้ม ยิ้ม อ๋อ ยิ้มแค่นี้เหรอ แค่นี้นะหน้าบึ้ง เดี๋ยวหน้าบึ้ง นี่หน้าบึ้งเหรอ มองอย่างประหลาด โอ้ตกใจตกใจ โอเคช่างเถอะ ไปต่อดีกว่า กระจกมันก็ต้องไฮเทคขนาดนี้เลยเหรออาบน้ำเหรอเฮ้ยมีอาบน้ำด้วย โอ้โหดีทำงานเหนื่อยๆ ทำงานเหนื่อยๆมันชำระร่างกาย มันสดชื่นซะเหลือเกินเดี๋ยวนะเราไม่ใส่ชุดเหรอ ไม่ใช่ตัวไหนล่ะ ไม่ใช่ตัวจริงๆเหรอนี่เราอาบน้ำทั้งชุดเลยจริงๆเหรอ ไม่นอนเลยเหรอพักผ่อนพักผ่อนดีกว่า หลับตาฝันฉันถึงเธอ มองละเมอถึงเธอทุกวัน องค์หนึ่ง โอเคพักผ่อน การวินิจฉัยระบบพื้นฐานปานกลางปานกลาง โอเค เปิด ไม่มีแบบประตูอุ้ย รับสายไม่รับได้ไหมไม่อยากรับอ่ะ อุ้ย
Get your
ได้นอนบ้างไหมเนี่ยช่างเถอะเอา
No matter.
ก็ตื่นแล้วว่าเก็บของ
Think I might have caught something.
ไม่คิดว่าอาจจะติดไวรัสอะไรมาตอนที่ต่อเข้าร่างไบโอมาของพวกบริษัทนั่นไม่รู้สิ
Neurovirus.
นิวโรไวรัสหรือ
Need to see Vic.
เราไปถามควิกดูเขาต้องบอกได้ว่าทำให้หัวข้อท่องอะไร
Let her tell me what's got my head reeling.
Let me take you.
โอเคฉันพาไปสิ
I brought your
เอารถเธอมาด้วยหาอะไรใส่แล้วก็ส่งไปเจอกันข้างล่างนะ ได้จ้าตรวจสอบที่เก็บอาวุธของคุณไม่บังคับ ตรวจสอบ มีชุดบานเลยใส่ได้ไหมอยากใส่อะ ใส่ไงอะ อ๋ออันนี้ซื้อเลยเหรอ เอาเวแล้วเอาชิบหายไปซื้ออ๋อ อันนี้ อ๋อนี่อ๋อนี่อ๋อนี่คือคลัง อ๋อเหรอ อันนี้คือคลังเหรอเก็บไป อ๋อ โอเคโอเคโอเค มีดาบคาตานะอ๋อโอเคโอเคอันนี้เอาพวกนี้เก็บไปแล้วกัน อันนี้เปลี่ยน เป็นอันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้ รองเท้าอันนี้อ่ะ ดูตัวได้ไหม โอเคเราสามารถเปลี่ยนเดี๋ยวแล้วจะบอกนะ จะบอกนะ เดี๋ยวนะห้องน้ำอยู่ไหนนะ อยู่นี่อยู่นี่ อย่าบอกนะ โอ้โห แกผ้าออกได้ด้วยเหรอเนี่ย โอเคโอเคไปแต่งตัวดีกว่า ดีนะที่เราเซ็นเซอร์ไว้แล้ว อ๋อชิบหายแล้วไปตรงนู้นเหรอ แต่งตัวแต่งตัวแต่งตัว แต่งตัวไงอะ แต่งตัวไงอะ ย้ายอะ แต่งตัวไงครับ เดี๋ยว เอา เอาแต่งตัวไงอะ เอา เดี๋ยวดิ แต่งตัวไงอะ ช่องเก็บของกระเป๋าเป้ อะ ไม่ใช่ทิ้งดิอ๋อนี่ไงโอเคโอเค อ่ะเรียบร้อยต้องมาตรงนี้โอเคโอเค กดปุ่ม I โอเคได้โอเคได้แล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวผมเป็นว่า เอาว่าตอนนี้ผมขอพักก่อนดีกว่านะเล่นมาขนาดนี้โอเคครับก็เดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้านะครับว่า part หน้าจะเป็นเช่นไรต่อไปตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเราต้องไปหาแจ็คกี้ ปะ ก็ใน part หน้าแหละคิดว่าตอนนี้เราก็ไปอยู่บ้านมาพักผ่อนนะเนาะเหนื่อยมาจากการที่ไปช่วยชีวิตผู้หญิงคนนั้นแต่ก็ตอนนี้ข้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับก็ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป บ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีครับ